ฮัลโหล what's up guys อยู่กับผม เทีย เอ็กซ์ Bonball นะครับ วันนี้ก็มาแนะนำเกี่ยวกับเรือน่าซื้อในเดือนปัจจุบันนะครับ ว่าระหว่าง tier หนึ่ง สอง สามเนี่ย มีลำไหนน่าซื้อบ้าง เราเริ่มจากเลเวลหนึ่งถึงห้าเลเวลหนึ่งถึงสี่ก่อนเลยละกันนะครับเลเวลหนึ่งถึงสี่ลำที่น่าซื้อก็เป็นเจ้าโกล็อกนะครับของอินโดนีเซียนะ เค อาร์ ไอ โกล็อกเป็น missile สอง burst ครับสำหรับผู้เล่นใหม่ก็ซื้อเลย นี่ใช้ได้ถึงเวลห้าเลย เป็น marine อ่าปืนกลรัวมัน แล้วก็ เอ เอ หนึ่งป้อมทำให้เอาง่ายๆว่าก็ดีอ่ะดีกว่า autogun อ่ะ แต่ autogun ยิงแม่นกว่านะสำหรับเฮอริเคนนะฮะก็ต้องเลือกเอาว่าจะเอาเอาไหน ผมแนะนำเป็นโกล็อกแหละดีที่สุดนะครับสำหรับสำหรับ tier นี้นะนะฮะเล่นมันสุด ส่วนในเรื่องเรือ tier สองนะฮะผมแนะนำเป็นระหว่างเวลห้าถึงสิบสี่นะก่อนขึ้น tier สามลำที่น่าซื้อมีดังนี้นะฮะเป็น อาร์ เอฟ d u s k y นะครับมี missile สอง ปืนใหญ่หนึ่งตอร์ปิโดสอง เอ เอ สอง ป้อมเฮลิคอปเตอร์หนึ่งใช้ได้ถือว่าแรงใช้ได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Dersky ลำนี้ราคาอยู่ที่ สองเก้าสองศูนย์ศูนย์ นะครับหรือว่า สองล้านเก้าหมื่นสองพัน นั่นเอง ลำที่สองที่น่าซื้อเป็น อาร์ เอฟ Beat ลำนี้สำหรับ อาร์ เอฟ Beat ราคาอยู่ที่ สาม ล้าน ทำไมมันถึง สาม ล้านผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ความโหดของมันอยู่ที่ว่า missile สอง burst ครับ ปืนใหญ่หนึ่ง แล้วก็ตอร์ปิโดหนึ่งนะครับ แต่ข้อดีมันมี เอ เอ สาม ป้อม ผมจึงแนะนำว่าลำนี้ก็น่าซื้อในในเลเวลระหว่าง ห้าถึงสิบสี่ นะครับต่อมาเป็นเรือสัญชาติญี่ปุ่นคุรามะ ราคาสองล้านสองแสนนะครับ คุรามะมีปืนใหญ่ สอง กระบอก ปืนระเบิด หนึ่ง แล้วก็ตอร์ปิโดอีกหนึ่ง เอ เอ ให้มาทั้งหมด สาม ป้อมนะครับ เป็นข้อดีนะ พอมี สาม ป้อมมันก็ป้องกันตัวเองได้ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์ หนึ่ง ก็ใครชอบคุรามะซื้อได้เลยสองล้านสองแสนนะครับ ลำต่อมาเป็น ซี เอ็น Type ศูนย์เจ็ดห้า นะครับ ลำนี้นะครับ เป็นจรวดหนึ่ง burst ปืนใหญ่ สอง เลยนะ ให้มา สอง เลยนะ ปืนใหญ่ แล้วก็เครื่องบินจู่โจมนะ เฮลิคอปเตอร์ สาม ลำ ไม่มีเครื่องบินขับไล่หรือว่าโดรน ให้ เอ เอ มา หก ป้อม เลือดแสนสี่วิ่งเร็วมาก สิบหกจุดสี่ เอาเป็นว่าเป็นเรือบรรทุกเฮลิคอปเตอร์ที่เร็วที่สุดใน tier สองเลย เพราะมันมีลำเดียวนะ ราคาอยู่ที่ห้าล้านสองแสนครับผม ถ้าใครจะเอาก็จับตัวไม่ยากนะครับห้าล้านสองแสนฟาร์มถึงน่าจะประมาณเวลเจ็ดเวลแปดได้เลยนะฮะ เวลเก้าได้เลยถึงจะได้นะครับ แล้วก็ เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth ลำนี้มีเครื่องบินจู่โจมหนึ่งลำ โดรนหนึ่งลำนะครับ แล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำ อ่า autogun ทั้งหมดสามป้อม และ เอ เอ สามป้อม ถามว่าบางไหมบางนะครับ แต่ลำนี้นะฮะเลือดเยอะอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นเจ็ดพัน ราคาสำหรับเจ้า Queen Elizabeth ก็สี่ล้านเจ็ดแสนห้าหมื่นครับผมไม่เยอะมากนะครับ แต่เจ้าตัวนี้ก็สุดยอดไปเลย มาดูด้านเรือดำน้ำบ้างครับ เรือดำน้ำนะครับ ที่แนะนำจะเป็นเจ้า อาร์ เอฟ Kursk เพราะดำนานจริงๆนะฮะ ดำแบบดำผุดดำว่ายอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง วินาทีเลย สามารถใช้จรวดได้สอง burst สามารถยิงจรวดใต้น้ำเป็นโทมาฮอคได้นะครับ แล้วก็ตอร์ปิโดสองชุดก็แยกปุ่มกดด้วย ใครจะเล่นปรับแต่งอะไรก็ลองดูนะครับ เคลื่อนตัวช้าแต่ก็ถือว่าโหดใช้ได้เลยสำหรับเจ้า อาร์ เอฟ Kursk ราคาเจ้าตัวเนี่ยสามล้านสองแสนใครไม่มีไปตามได้เลยฮะ พูดถึงเรื่องเงินเสร็จแล้วนะครับ จะลืมเรือทองไปไม่ได้นะฮะ เรือทองที่แนะนำใน tier สองก็จะเป็นเจ้า ไอ ที Caio Duilio นะครับ Caio Duilio ประมาณนี้นะ ภาษาอิตาลีน่าจะประมาณนี้แหละ Caio Duilio <laughs> ไม่ได้กินพิซซ่ามานะก็เลยไม่เข้าใจภาษา เขามีจรวดหนึ่ง burst นะปืนสาม burst อ่ะสาม burst สามกระบอกอ่ะเออโคตรโหดนะฮะตอร์ปิโดหนึ่ง autogun สองแล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งก็สำหรับใครใช้เจ้าตัวนี้ฟาร์มก็จะรู้ว่าพิษสงมันโหดร้ายมากโหดเหี้ยมมากฟาร์มแป๊บเดียวขึ้นเวลสิบห้าเลยสำหรับใช้ลำนี้นะเพราะว่าเรือทองมันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เรื่องเงินแล้วก็ทองด้วยเอาไว้ใช้ในอนาคตได้นะครับราคาเจ้าตัวลำนี้อยู่ที่ สามพันสองร้อย ทองเฮ้ยราคามันขึ้นไปสูงมากเลยครับมันขึ้นไป <laughs> มันขึ้นจาก หนึ่งพันแปดร้อย ทองอ่ะเป็น สามพันสองร้อย ทองเลยนะครับน้องๆโอ้มันขึ้นเป็นเท่าตัวครับอันนี้ผมไม่แน่ใจข่าวสารนะอันนี้ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของผมเหมือนกันนะเรือทองที่ขึ้นใหม่ลำนี้ สามพันสองร้อย ทองแล้วนะครับ แล้วก็ลำต่อมาขึ้นจาก หนึ่งพันหกร้อย ทองเป็น หนึ่งพันแปดร้อย ทองสำหรับ อาร์ เอฟ บี อาร์ เค Admiral Panteleyev มี missile หนึ่ง burst ปืนใหญ่สองป้อมปืนระเบิดสองป้อมแล้วก็ตอร์ปิโด เอ เอ สี่ป้อมครับแข็งแกร่งมากแล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งลำนี้สำหรับใครใช้เล่นใน tier สองเนี่ยซื้อเก็บไว้ได้เลยนะ สามพันสองร้อย ทองนะใครจะซื้อนะครับเพราะมันเหมือนกับเรือป้อมปราการหนึ่ง หนึ่งลำนะที่คอยอยู่บนทะเลนั่นเองใครต้องการตัวเจ้านี่อยู่ที่ สามพันสองร้อย ทองแล้วนะปัจจุบันราคาทองได้อัปเกรดขึ้นแล้วนะครับแล้วก็เรือทองลำสุดท้ายที่ผมจะแนะนำนะครับก็คือเจ้า ไอ ที คาวัวนะฮะคาวัวนะฮะมี missile หนึ่งป้อมปืนใหญ่สองป้อมนะครับเครื่องบินจู่โจมหนึ่งเครื่องบินขับไล่มีเฮลิคอปเตอร์ด้วยมี autogun มี เอ เอ สามป้อมลำนี้นะครับเหมือนกับ Assault Carrier ของ tier สี่เลยแต่เขาอยู่ในใน tier สองนะครับยังไงเพื่อนๆชอบก็ไปกดซื้อได้เลยราคาเจ้านี่ก็แอบแรงอยู่แอบแรงอยู่นะสำหรับเจ้าคาวัวอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย ทองใครจะซื้อเซจงก็จะซื้อลำนี้เก็บไว้ฟาร์มก็ได้สำหรับลำนี้ก็อย่างที่บอกครับ สี่พันห้าร้อย ทองไปตามกันได้เลยครับอันนี้ก็คือจบแล้ว tier สองจบแล้วเรือน่าซื้อที่ผมคัดมาเนี่ยน่าซื้อจริงๆครับถ้าไม่น่าซื้อให้ทีมหน้าเลยมาถึงเรือ tier สามน่าซื้อแล้วนะครับลำไหนน่าซื้อบ้างนะฮะผมก็เรียงลำดับไปให้เลยแล้วกันนะว่าลำไหนน่าซื้อบ้างลำแรกที่น่าซื้อสำหรับใน tier สามเพิ่งขึ้นเวลสิบห้าใหม่ๆเป็นลำนี้ครับเวลากัปเล่นง่ายครับเป็นจรวดสอง burst ปืนใหญ่สอง burst แล้วปืนระเบิดสอง สอง burst แล้วก็ autogun หนึ่ง เอ เอ สี่ป้อมเฮลิคอปเตอร์หนึ่งเล่นง่ายครับลำนี้ราคาเจ้าตัวจับได้ไม่แพงครับราคาอยู่ที่ สิบเอ็ด ล้านนะครับสิบเอ็ด ล้านสำหรับเวลากับและลำที่สองนะครับ ซี เอ็น Type ศูนย์ห้าห้า เลนไฮนะครับราคาอยู่ที่ราคาอยู่ที่ สิบล้านสองแสนนะครับก็มี missile สอง burst นะครับแยกปุ่มกดปืนใหญ่หนึ่งแล้วก็ที่โดดเด่นก็คือปืนระเบิดสาม สามป้อมนะฮะแล้วก็ เอ เอ หกป้อมเฮลิคอปเตอร์หนึ่งไปตามได้เลยครับราคา สิบล้านสองแสนนะฮะลำต่อมาจะลืมไม่ได้นะครับราคาอยู่ที่ สิบห้าจุดหก ล้านเลยนะสำหรับ Admiral Nahimov นะครับเรือคีรอฟที่น้องๆขอมาบ่อยๆสำหรับ Admiral Nahimov ราคาสมเหตุสมผลนะครับลำใหญ่ยิงง่ายยิงสูงได้ด้วย สิบห้าจุดหก ล้านเป็นเรือ cruiser ที่แบบดูแล้วโหด missile ให้มาหมดสาม burst แล้วก็ปืนใหญ่หนึ่งปืนระเบิดสองนะครับ เอ เอ ให้มาหกป้อมแล้วก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งข้อเสียคือการใต้น้ำด้วยปืนระเบิดเท่านั้นนะครับแล้วก็วิ่งได้เร็วขึ้นนะปัจจุบันแถมเป็นพี่ถึกด้วยใครมือใหม่อยากเล่นเรือถึกก็ลำนี้เลยนะฮะถึกจริงและลำต่อมาเป็นเรือสัญชาติเกาหลีนะครับ อาร์ โอ เค เอส ซี วี เอ็กซ์ ราคาอยู่ที่ สามสิบสอง ล้าน ลำนี้คุ้มมากถ้าจะซื้อถ้าเกิดขึ้นเวลสิบห้ามาคุ้มกว่า Gerald R. Ford ตรงที่ว่ามันสามารถเปลี่ยนทิศทางการเล่นได้หลายรูปแบบนะครับ ใช้ได้ทั้ง missile สอง burst เฮลิคอปเตอร์จู่โจมหนึ่งโดรนหนึ่งเฮลิคอปเตอร์หนึ่งป้องกันอากาศสี่ป้อมครับเกือบเท่า Gerald R. Ford แล้วก็ปืนใหญ่สามป้อมนะครับสามารถพลิกแพลงการเล่นได้ แต่ถ้าชอบถึกก็ไปเป็น Gerald R. Ford เถอะนะครับแต่ผมแนะนำเป็นลำนี้ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาไม่พูดไม่ได้สำหรับเรือดำน้ำเดี๋ยวน้องๆจะเซ็งเอานะครับขึ้นเวลสิบห้ามาอยากเล่นเรือดำน้ำครับพี่เอาลำไหนดีลำแรกนะครับ ยู เอส Ohio นะครับ missile ห้า burst ครับตอร์ปิโดสองนะครับไปซื้อกันได้เลยสำหรับ Ohio คุ้มครับใช้แล้วคุ้มแต่อาจจะตกเป็นเป้าหน่อยราคาอยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดจุดห้า หรือว่า ยี่สิบเอ็ดล้านห้าแสนนะครับต่อมาเป็นเรือ ซี เอ็น Type ศูนย์เก้าหกลำนี้ให้จรวดมาสี่ burst เล่นง่ายเพราะยิงทีละสองลูกตอร์ปิโดให้มาสามถือว่าเล่นง่ายที่สุดในบรรดาเรือดำน้ำที่ผมเล่นมาแล้วลำนี้ไปเติมไปตำกันได้เลยสำหรับศูนย์เก้าหกราคาอยู่ที่สามสิบล้านครับผมถ้าขึ้นเวลสิบห้าใหม่ๆต้องมีเงินประมาณ ห้าหกสิบ ล้านนะฮะไว้อัพจรวดด้วยลำสุดท้ายนะครับ อาร์ เอฟ ยูเรียโดโกรูเกียนะครับลำนี้ลืมไม่ได้โหดมากเพราะว่าลำนี้นะดำน้ำจนจบเกมเลยเอ่อราคาอยู่ที่สิบสี่ล้านนะจะปล่อยจรวดได้สามลูกตอร์ปิโดได้สองลูกแต่ดำน้ำได้สามร้อยสามสิบแปดนาทีก็คือประมาณหกอ่า ห้าถึงหกนาทีเลยนะครับห้านาทีกว่าลองดูลองไปเล่นดูสนุกนะครับลำนี้ดำจนลืมเลยแต่ดำจนเบื่อเหมือนกันเพราะดำนานจัดมาส่วนเรือทอง tier สามบ้างลำไหนน่าซื้อบ้างนะครับไปดูกันลำแรก USS Zumwalt ดี จี หนึ่งพัน นะครับลำนี้น่าซื้ออยู่ที่ หนึ่งหมื่น ทองถ้าจำไม่ผิดจรวดสอง burst นะฮะสอง burst ตั้งนานแล้ว ปืนใหญ่สองกระบอกครับแล้วก็ autogun สองกระบอกนะครับแล้วก็ เอ เอ สอง สามป้อมก็ดีขึ้นนะมี เอ เอ สามป้อมแต่ก่อนมีป้อมเดียวนะฮะแต่อยากได้จรวดเป็นสาม burst เหมือนเดิมนะครับก็เฮลิคอปเตอร์หนึ่งถามว่าโหดตรงไหนมันเป็นเรือ stealth เป็นเรือล่องหนครับจะไม่เห็นใน map ถ้าอยู่ไกลๆนะครับจะเป็นจุดเล็กๆนิดเดียวเท่านั้นเองคุ้มครับไปซื้อได้ครับความดีต่อมาเป็น อาร์ เอฟ Tuck Piot Velikia หรือว่า Peter the Great นั่นเองลำนี้นะครับโหดตรงที่ว่าเป็นเรือสูงนะครับทำการอ่าเป็นเรือ cruiser เหมือนประจันบานอารมณ์แบบนี้เลยนะครับแล้วก็สามารถปล่อยจรวดได้สาม burst ในหนึ่งชุดหนึ่งปุ่มแล้วก็ปืนหนึ่งกับหนึ่งกระบอกก็ตอร์ปิโดได้สองก็สอง burst เลยปืนระเบิดสามสามารถติดเป็นระเบิดแบบเออ เอ ยี่สิบสอง ก็ยังโหดนะครับแล้วก็ เอ เอ หกป้อมเฮลิคอปเตอร์หนึ่งคือเป็นเรือเหมือนฐานทัพเลยถ้าเล่นตอนแข่งต้องมีลำนี้ลำหนึ่งลำนะครับราคาจับต้องอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ทองครับผม yamato missouri สองลำนี้อยู่ที่ความชอบนะครับผมจะไม่แนะนำละกันแต่ yamato อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน ทองและ missouri อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพัน ทองนะครับแล้วก็เรือดำน้ำเรือทองลำเดียวโคตรเทพ ซี เอ็น ไทยร้อยโคตรโหดครับโหดคิงๆเลยเพราะว่ามีหัวรบอันแรกเป็นหัวรบหัวรบล็อกกุญแจเนี่ยเป็นหัวรบแบบฝูงนะครับยิงออกไปแบบเยอะมากเลยนะฮะอย่างน้อยเนี่ยนะครับยิงออกไปหนึ่งลูกจะกระจายเป็นเก้าลูกแล้วพอไปถึงใกล้ๆก็จะกระจายอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนยิง missile เป็นสิบ สิบลูกเลยครับนะแล้วก็ missile แยกต่างหากอีกสี่ลูกแล้วก็ตอร์ปิโดหนึ่งเลือด สี่แสนหนึ่ง โหดมากแต่ดำน้ำได้น้อยแค่นั้นเองครับอ้อลืมบอกราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ทองนะครับและลำสุดท้าย ซี เอ็น Type ศูนย์ ศูนย์สี่ เป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่คุ้มที่สุดตั้งแต่มีมาในเกมนี้นะครับ สามารถติดปืนระเบิดได้สอง burst เครื่องบิน bomber เครื่องบินจู่โจม เครื่องบินรบ โดรนหนึ่งเฮลิคอปเตอร์ได้สองลำเลยนะ เอาไว้กันเครื่องบินได้ดีนะฮะ แต่เราต้องระวังนิวเคลียร์ด้วย autogun สี่ ป้อมครับ แถม เอ เอ มี แปด ป้อม มีเยอะที่สุดในเกมนะครับ สามารถกัน ดี เอฟ สิบเจ็ด ได้หนึ่งลูกนะครับ แน่ๆแล้วนะครับ แต่กันเครื่องบินก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับ เมื่อกี้อยู่ช่วงแนะนำเรือเรือทองไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แนะนำไปถึงเวลยี่สิบห้าแนะนำเพลินเลยนะครับ ต่อมามาดูเรือเงินบ้างครับ หลังปลดล็อกเลเวลยี่สิบห้าแล้วเอาเรืออะไรดีครับพี่ ระหว่าง D D G X ลำนี้กับ อาร์ เอฟ Raider ลำนี้และ ซี จี เอ็กซ์ ลำนี้จะเลือกลำไหนดีครับพี่ ดีทั้งคู่เลยครับ ถ้าให้ผมเลือกเอาที่ผมเล่นนะ ใช้คำว่าที่ผมเล่นลำนี้ ซี จี เอ็กซ์ ดูมีความโหด มีความโหดมากกว่า ดี ดี จี เอ็กซ์ เพราะว่าเรือ ดี จี เอ็กซ์ เนี่ยนะฮะ มันเป็นเหมือน stealth มันเป็นเหมือน stealth ซึ่งไม่ stealth หรอกนะ แต่มันคือมันแอบอยู่ข้างหลังอะไรอย่างเงี้ย มันยิงได้ดูดูดูยิงได้ไกลมากกว่านะครับ เล่นได้คล่องมากกว่า แต่ถ้าลองลงมาผมก็จะซื้อเป็น ยู เอส เอส ดี ดี จี เอ็กซ์ นะครับ เพราะว่าจรวดสี่ burst เหมือนกันนะครับ แถมเปลี่ยนเป็นยิง missile ได้หนึ่งลูกด้วย เป็นแบบยิงเป็น เอส ห้าร้อย แล้วปืน Monarch หนึ่ง ตอร์ปิโดสอง autogun สอง แล้วก็ เอ เอ ห้า ป้อม ก็ถือว่าเป็นเรือรบที่พิเศษเลยแหละ มันสามารถเปลี่ยนแปลงหรือว่าปรับแต่งในการเล่นได้ ถือเป็นเรือที่ดีครับสำหรับค่าตัวสอง สองลำนี้ก็คืออ่า ซี จี เอ็กซ์ อยู่ที่ราคา เจ็ดสิบ ล้านครับ เจ็ดสิบ ล้านดอลลาร์นะครับ รวมค่าอัพด้วยก็น่าจะประมาณ เก้าสิบ ล้าน ส่วนอีกลำหนึ่ง ดี ดี จี เอ็กซ์ ถ้าต้องซื้อนะฮะ ราคาอยู่ที่ หกสิบเจ็ด ล้าน หกสิบเจ็ด ล้านห้าแสน ไปตามกันได้เลย โหดทั้งคู่นะครับ สองลำนี้ ไม่พูดถึง Raider Raider อย่างที่ดูคลิปไปก็จะมีโหดบ้างกากบ้างแล้วแต่บางทีแต่เป็นเรือที่เร็วที่สุด แต่ถ้าให้เล่นแบบสนุกจริงๆ ต้องเป็น ยู เอส เอส ซี จี เอ็กซ์ กับ ยู เอส เอส ดี ดี จี เอ็กซ์ นะครับ และก็มาต่อกันที่ Assault Carrier นะครับ หรือว่าเรือ Tier สี่ หรือว่าเรือเวลยี่สิบห้าลำไหนดีครับพี่ ต้องถามตัวเองก่อนว่าตัวเองอยากเล่นเครื่องบินเยอะไหม ถ้าอยากเล่นเครื่องบินเยอะไป Enterprise ครับ แต่ถ้าอยากเล่นเครื่องบินแล้วโหดด้วยนะครับ ไป Storm เพราะว่า Storm เนี่ยโดรนเนี่ยมันจริงๆโดรนมันจะใช้ในพื้นที่พวก island ได้นะครับ แต่มาใช้ในพื้นที่หลักเนี่ย Storm จะได้กินขาดเลยเพราะมี missile สองนะครับ ยังไงก็ลองตัดสินใจดูแต่ถ้าให้เลือกระหว่างสองลำนี้ ผมให้ Storm ราคา แปดสิบ ล้านแต่โหดชิบหาย ลองไปตัดสินใจดูสำหรับใครชอบ Enterprise ก็เสียใจด้วยนะจ๊ะ พี่บอลให้ Storm นะครับ missile สองปืนระเบิดสองเครื่องบินจู่โจมหนึ่ง bomber หนึ่งขับไล่หนึ่งเฮลิคอปเตอร์หนึ่ง เอ เอ สี่ ป้อม แต่มี เอส สี่ร้อย เท่ากับเหมือนมี เอ เอ ประมาณ แปด ป้อมนะครับ ก็จบกันไปนะครับสำหรับภารกิจแนะนำเรือต่างๆ ใน tier ต่างๆ ให้น้องๆซื้อนะครับก็มีทั้งเรือเงินเรือทองทั้งสองแบบนะครับ แต่ให้ผมแนะนำอย่างที่ผมบอกไปนะครับ เป็นสิ่งที่ผมเล่นจริงๆ และประสบพบเจอจริงๆว่ามันดีนะครับ ก็เลยมาแชร์น้องๆดูต่อนะครับสำหรับใครที่เข้ามาแล้วมีเรือลำไหนที่พี่บอลแนะนำไปแล้วบ้างเนี่ยช่วยเม้นใต้คอมเมนต์ที แล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์สำหรับคลิปที่มีประโยชน์แบบนี้ด้วยนะครับ มีประโยชน์ปะวะ มีมั้ง <laughs> ถ้าไม่มีคงไม่มาพูดหรอก โอเค งั้นไปแล้วฮะทุกคน โชคดีเจอปืนครับผม สวัสดีครับ